ล่าสุดพราวฟ้าการัญชิดาได้ควงสามีเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีมาร่วมรายการเฉโดยพราวฟ้าได้เล่าเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องหย่าให้ทะเบียนสมรสทำงานโดยทั้งคู่เล่าถึงเรื่องนี้ว่าพราวฟ้าตอนนั้นพี่โบ๊ทซนดื้อไม่ได้มีกลิ่นแต่มีคนโทรมาบอกเลยเรื่องนี้เกิดขึ้นปีที่แล้วหลังจากที่เพิ่งเท้งลูกคนเรกเพื่อนของผู้หญิงโทรมาบอกสามีเราคุยหญิงอื่นตอนแรกก็ไม่เชื่อคิดว่าใครตั้งกล้องแกล้งเราหรือเปล่าจนเราถ่ายงานเสร็จก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็เก็บไปถามเขาที่บ้านมีคนพูดแบบนี้จริงไหมเขาก็อึกอักบอกไม่มีเราก็ขอเขาดูโทรศัพท์ก็เจอเสี่ยโบ๊ทเราไม่เคยไปเจอน้องคนนั้นเขาส่งข้อความมาเขาคุยเราก็ตอบน้องคนนี้ก็ดันไปทะเลาะกับเพื่อนเพื่อนเลยโทรหาพราวฟ้าไปหาเบอร์มาจากไหนไม่รู้พราวฟ้าก่อนหน้านี้พระทักด้วยพระที่พราวนับถือมากๆเราก็ลองเช็คก็มีจริงๆพอเรื่องนี้จบพระก็ทักอีกว่ามีอีกเสี่ยโบ๊ทนอวันนี้เราไม่สามารถเจอคนแบบนั้นได้อยู่แล้วเพราะคนก็รู้จักเรามันอันตรายมากๆตอนนี้เลิกแล้วอันนั้นเรื่องในอดีตที่ผ่านมาพราวฟ้าเราก็เคลียร์กันเขาก็บอกว่าจะไม่ทำอีกไม่มีแล้วไอจีใครจะส่งข้อความอะไรมาเมียดูหมดไม่ต้องติดต่อแล้วจะมีลูกสาวแล้วไม่ได้แล้วเป็นเพื่อนได้